ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ หมูดำพาเที่ยวครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราได้มีการออกทริปกันอีกเช่นเคยครับ และทริปของเราวันนี้ก็คือ ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แต่ที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ ที่ภูทับเบิกนะครับ จะไปค้างคืนกันที่นั่น แล้วก็จะ ไปกันต่อที่เขาค้อนะครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัส อากาศหนาวกันที่นั่น แล้วก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมที่นั่น มาฝากกันนะครับ และไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้เรามาไปกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ
ว่าชอบ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงภูทับเบิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังรอเช็คอินเข้ากับ โรงแรมอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังรอคนที่อยู่ก่อน ย้าย ออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงไปดูห้องกันนะครับ เราน่าจะคงสักพักนะครับ คือทาง พนักงานของรีสอร์ทนะครับกำลังทำความสะอาดอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่นี่เป็นรีสอร์ทชื่อว่า ไร่อะไรนะ
Nope.
ไร่รุ่งอรุณ เดี๋ยวเรารอทางพนักงานเขา เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราไปดูห้องพักกันนะครับ
ความจริงน่าพาไปนอนเต็นท์เนอะเย็นเย็น
ตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับ ตอนนี้
ยังไม่มากยังเย็นได้อยู่
<laughs> ขนาด 10 โมงแล้วยังหนาวมากนะครับ ข้างบน เดี๋ยวเราคอยดูกันว่าพรุ่งนี้จะหนาวขนาดไหนพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าด้วยพรุ่งนี้ว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยว รอกันก่อนตอนนี้ โอเคนะครับเราได้ห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ ลงไปดูห้องพักกันนะครับ ภูทับเบิกไร่รุ่งอรุณครับชื่อรีสอร์ท ทางค่อนข้างลาดชันนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม
เข้าไหน
ฮะ
อันนี้เหรอเนอะ
นี่ดีกว่า
เนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน <laughs> ล็อกไหมเนี่ย ต้องใช้กุญแจล็อกไหมครับ ไปดูห้องกัน
โอ้เย็นตีน
เย็นใช่ไหม เขากำลังทำเพิ่มป่ะน่ะ
ห้องหลับไป
หนาว หอมดีนะ โอ้ยเย็นตีนไหววัด ก็มีทีวีน้อยๆหนึ่ง
ฮะ
มีทีวีน้อยๆหนึ่งอัน <laughs> หนึ่งเครื่อง ผ้าห่มก็ดูหนาดีนะ ดูห้องน้ำ ก็มีทั่วไปชักโครก อ่างล้างหน้าแล้วก็ ที่อาบน้ำนะครับน่าจะเป็นแก๊สใช่ไหม น่าจะเป็นเครื่องแก๊สนะครับไม่ได้ใช้ไฟ ก็มีอะไรให้เนี่ยแชมพูก็สบู่ โอเค ตามนั้น <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะ
เคเลย
ห้องมีเป็นห้องพัดลม ถู เย็นตีนอ่ะ
เธออย่าเอาแอร์เลยขอร้อง
<laughs>
ถ้าแอร์ไม่ไหว
โอเคครับเราก็ได้ที่พัก เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากทานข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดที่ บนเขานะครับเขาภูทับเบิกนะครับ โอเคเราไปกันเลยครับ เห็นนะ พร้อมนะ ถึงแล้ว ที่จอดรถนักท่องเที่ยว เราไม่ใช่นักท่องเที่ยวเราเป็นกรรมการ ไหนวะ
ที่จอดนี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ มันเย็นเหลือเกินเนาะ เย็นไหม
เย็นมาก
โอ้ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาไหว้ปู่กับย่า ด้านล่าง ไปกันรถ โอ้เขาไหว้กันตรงนี้ใช่ไหม
5ตู้ตรงนี้ เขาอธิษฐานก่อนแล้วจะเตงอธิษฐาน แล้วเตงก็ใส่อะไร20 20นะ แป๊บนึงนะ
ไปกันต่อ ไปที่ไหนกันนะ
จากกรุงเทพมาถึงวัดป่าภูทับเบิก 413 กิโลเมตร 413
โอเค จัดไป
เพราะว่าพิษโลกก็ไม่ไปกูอยู่น้องกัน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดสูงสุด จุดชมวิวสูงสุดของภูทับเบิกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างบนกันดีกว่า
ข้าวจี่
เอาวะ
เดี๋ยวค่อยเอา
<laughs> ดีนะเราขี่มอเตอร์ไซค์เขาเข้าได้ <laughs> รถยนต์ห้ามเข้า แสดงว่าคนขับรถยนต์มาเข้าไม่ได้เลย
เขาไม่ไหว
เอาเหรอ <laughs>
เหนื่อยมาก
ปวดขาแน่ตอนเย็นเนี่ย <laughs> โอ้สูงมากอ่ะ
ถูกไหม
สูงมาก <coughs> นั่นคือที่ที่เราขึ้นมาเมื่อเช้า
ถูกต้อง
โคตรสูงอ่ะ
ตอนนั้นเราก็มองนู่นๆๆเห็นไหม
วิ่งวิ่งมานี่มานี่ไม่รอบ อ้อมไปนู่น รอบโลก <laughs> ทำไม ระวังนะ
ไปสิไป เอากล้องมา
เอาโดรนวิ่งได้ไหม เอาโดรนบินได้ไหม ก็ไม่ขออนุญาตใครวะเนี่ย นี่คือจุดวิวสูงสุดของภูทับเบิกนะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ก็คือจะมองเห็นทั่วเลย คือสูงมากครับ ระดับที่เท่าไหร่นะ1,700เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ ไปดูอีกรอบหนึ่ง
นี่ เห็นไหม ตอนจุ๊
โค้งเยอะมาก
ยอด เดี๋ยวนะ
<coughs> เราโค้งนี่เนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมาตรงเนี้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโค้งวับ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 มา อ้อมไปนู่น อ้อมไปนู่น แล้วกลับวกมาวกมาวกมาขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย ถึงนี่ โอ้ สูงมากอ่ะ
ใช่
คือมองไปสุดตาเนี่ยคือ ที่เห็นขาวๆนะไม่ใช่อะไรนะหมอกนะ หมอกอากาศเย็นมากแล้วก็หนาวด้วยตอนนี้
อยากรู้จังเลยตอนกลางคืนนี้ มันจะมีคนที่งอแงไหม
เมื่อกี้21 องศาใช่ไหม
21 21มันเพียงบอก
ถ้าเกิดว่า18-19 องศาเนี่ยกลางคืนนี่จะหนาว คอยดูแล้วกันว่า มันจะมีตัวด้วงหนอนขดข้างในห้ามพลาด ดูคอยดู
โทษนะ
<laughs> มีตัวด้วงนอน
มีตัวเล็กกว่านั้นไหม
ไม่มี ถ้ามีใบอนุญาตเอาโดรนบินขึ้นได้นะ สวยเลยนะ เดี๋ยวได้ใบอนุญาตขอมาอีกรอบนะอ้วน อย่าบอกว่าไม่มานะ ขอมาอีกรอบนึง
ไม่มา
ขอ อาจจะเป็นที่เดิมนี่ก็ได้ที่พัก หรืออาจจะมานอนแคมป์ตรงนี้ก็ได้ โอเคสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่2ของการเดินทาง เรายังอยู่ที่
ภูทับเบิก
ภูทับเบิก เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปที่เขาค้อ เดี๋ยวจะไปเก็บภาพ บรรยากาศที่นั่นนะครับ ให้พวกเราได้ชมกัน เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน
พร้อม
<laughs> พร้อมไหม <laughs> บรรยากาศยังเย็นอยู่เลยนะ8 โมงกว่า8 โมงเท่าไหร่8 โมง 19 นาทีบรรยากาศยังเย็นอยู่
อันนี้ถึง1
ไปพี่
ครับผมโชคดีครับขับรถดีๆนะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ปลอดภัยนะ โอกาสหน้าเจอกันทักกันบ้างเด้อ
ได้พี่
ก็อยู่แถวๆบางนานั่นแหละค่ะ
เหรอบริษัทผมอยู่บางนาอยู่
ของขายเยอะแยะเลยนะ ของฝากของอะไรของกิน
ใช่
ส่วนมากจะ พันพวกมันนะปลูกมันกัน
อืม ไม่ค่อยเห็นสตรอเบอรี่แล้วค่ะ
สตรอเบอรี่ไม่มีมั้งโอเคไปแล้วภูทับเบิกนะ ถ้ามีโอกาสมาใหม่ <laughs> ถึงแล้วทุ่งกังหันลม กังหันลมใช่ไหม <laughs> ถึงแล้วนะครับ ทุ่งกังหันลม เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ ที่นี่กัน ครับนี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นทุ่งกังหันลมนะครับที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โอเคเรามาชมบรรยากาศโดยรวมกันดีกว่าครับไป ยังไม่เคยมาใช่ไหมเธอ
โอ้ไม่เคย
นี่แหละครั้งแรกของเราสองคน นี่ก็มีร้านอาหารเยอะแยะนะ นี่มันย่างด้วย
กังหัน
มันไม่ตัดคอเรานะ ถ้าเดินไปใกล้ๆมันนะ
ถ้าสมมติว่ามันโดนหน้าพี่ที่หน้าพี่คงเละอะ
เขากลัวไอ้ใบพัดมันพังอะดิ ข้างหน้าของเราก็จะเป็น ที่ถ่ายรูปนะจุดถ่ายรูป
ตรงนู้นไหม
ไปดิ
มันอ่านว่าอะไร
คิงคองไง ระเบียงกังหันเดี๋ยวนะ มันมีคิงคองอยู่ที่ไหนฝั่งนู้นป่ะ
ทองมันเป็นที่กลางเต็นท์ของเขา
โอเคเก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้วก็ ออกเดินทาง ไปกันต่อ ไปนะ
เป็นดีๆนะ
ปิดดีหมดแล้วมั้ง ดีหมดแล้วโอเคไป โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกสีเด็ดนะครับ แวะซะหน่อยนะ ก่อนกลับ
พี่
กรุงเทพ
ต้องใส่ผ้าใส่
ใส่ปะไม่เห็นเขาใส่นะ โอเคเราไปดูน้ำตกข้างในกัน โอเคน้ำตกสีเด็ดเราก็ได้เดินมา ถึงแล้วนะครับแต่ที่นี่รู้สึกว่าจะเหมือนห้ามเล่นน้ำนะ เดี๋ยวเราจะ พาไปชม ด้านล่างน้ำตกกันนะครับ ตรงนี้น่าจะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ไม่เยอะสิวันนี้วันจันทร์
ถึงแล้วนะครับด้านหน้าน้ำตกไปเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า
นี่ถ้าสมมติน้ำแรงๆคือตรงนี้ก็โดนหมดเลย
น่าจะโดนหมดนะ ถ้าน้ำมาแรงๆน้ำป่า ระวังลื่นนะ มีละอองเปลวมานะ
ใช่
โอเคไปเราไปกันต่อเลยนะครับ
อ้วน อ้วนทำดีๆด้วย
อ้าวนักท่องเที่ยวหาย เหลือเราสองคน ไป เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เอาร้านไหนมันมีอยู่ตั้ง3 ร้าน
อ๋อเลือกมาเลย ก็เท่าที่เห็นนะครับนักท่องเที่ยวก็ไปกันหมดแล้ว นะครับ
เพราะมาดูบรรยากาศบรรยากาศไม่น้อย น้ำไหลเห็นว่าน้ำไหล จากตรงนี้ แล้วก็ไหลไปตรงนู้น
หลายๆคนทำงานนะครับ ก็เลยนักท่องเที่ยวก็เลย น้อยมากวันนี้นะครับ
แต่ถ้าเป็นวันหยุด ท่าทางคนน่าจะเยอะอยู่มาเที่ยวมาดูอะไรเงี้ย
น่าจะแน่นน่าจะแน่น โอเคเรา ขึ้นไปหาของกินกันข้างบนดีกว่าแล้วค่อยกลับบางนากันนะครับ ไปกันเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ